ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนันก็มีไพ่มาให้เล่นกันนะคะ ไพ่ในวันนี้นะคะเป็น random นะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ทั้งหมดเนาะแนนอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยู่ที่การกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้ใช้สติเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าฟังอะไรแล้วไม่ถูกใจก็ต้องขอขมาขอลาโทษด้วยนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่ออะไรกับคุณ ไพ่ในวันนี้ที่ได้นะคะมี Six of Wands นะคะ Eight of Cups Reverse นะคะ Ten of Pentacles Reverse นะคะ แล้วก็Temperance นะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วก็บอกกับคุณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานั้นนะคะ เกิดจากความรัก ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ความต้องการครอบครัวที่สมบูรณ์ ครอบครัวที่พร้อมนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปเพื่อความพร้อม ที่จะมีครอบครัวแล้วก็จะสร้างครอบครัวไปกับคนคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้ในเวลานี้ตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะเตือนคุณนะคะ แล้วก็บอกกับคุณว่า ความพร้อมที่จะมีครอบครัวค่ะ มันไม่ได้มีแค่ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าสภาพจิตใจของคุณ สภาพความรู้สึกของคุณเนี่ย จำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จะต้องมีการ balance ให้ดีนะคะ คุณนะคะจำเป็นที่จะต้องรู้จักวิธีการดูแลสภาพจิตใจตัวเอง แล้วก็จัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดี ในการมีครอบครัวนะคะ คุณไม่สามารถที่จะนำเรื่องของการงานการเงิน เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ คุณไม่สามารถที่จะโยงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งเดียวกันได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันเป็นสิ่งเดียวนะคะ คุณจะไม่สามารถ balance ตัวเองและไม่สามารถที่จะจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองได้ เพราะในแต่ละวันปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ รอบตัวคุณมีทุกวัน ถ้าคุณ ไม่รู้จักแยกแยะนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวอยู่บ่อยครั้งนะคะ นั่นนะคะเป็นสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงนะคะ ของความสัมพันธ์ของคุณในครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์แบบสามีภรรยานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีก่อนที่คิดที่จะมีครอบครัว นะคะ ความพร้อมในเรื่องของการเงินนะคะ มันไม่มีคำว่าพร้อมหรอกค่ะ มันไม่มีคำว่าพร้อม ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์จัดการความรู้สึกของตัวเองได้ นะคะ ต่อให้คุณมีเงินมากมายขนาดไหนนะคะ ความรู้สึกของคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวและเป็นครอบครัวอยู่ดี นะ คุณจำเป็นนะคะที่คุณจะต้องจัดการ อดีตให้เป็นอดีต ปัจจุบันให้เป็นปัจจุบัน นะคะ อนาคตช่างมัน เพราะว่ามันอยู่ที่ปัจจุบัน ถ้าคุณทำปัจจุบันดีนะคะ อนาคตยังไงมันก็ต้องดี เนาะ แล้วอะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดของคุณนะคะ ปล่อย นะคะ เรียนรู้กับมันให้ได้มากที่สุดกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ เพราะสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะคะ เป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณเป็นพื้นฐานในการสร้างครอบครัวไม่ว่ามันดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้มันค่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับคุณ และก็ไม่ควรเกิดขึ้นกับใคร และไม่ควรทำสิ่งนี้กับใคร และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ และเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการในตัว ความรักของคุณ ในตัวชีวิตรักของคุณนะคะ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็จำเฉพาะสิ่งที่ดี ให้มันเป็นแรงบันดาลใจ ให้มันเป็น พลังงานดีๆในช่วงเวลาที่คุณกำลังพบเจอกับเรื่องที่ยากลำบากนะคะ แต่ถ้าคุณกำลังพบเจอในเรื่องของการที่สูญเสียคนรัก ในอดีตนะคะ คุณสูญเสียคนรักในอดีตอะเป็นแบบไม่ว่าการจากเป็นหรือการจากตายหรือการหย่าร้างนะคะ คุณจำเป็นนะคะที่คุณจะต้องเก็บสิ่งดีๆไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันควรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตรักของคุณนะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่ดีมากๆจนคิดถึงแล้วมันทำให้รู้สึกเสียใจหรือรู้สึกเศร้าใจที่สูญเสียมันไปแล้วนะคะ มันอาจจะ ไม่มีอะไรมาทดแทนความสูญเสียตรงนี้ได้ แต่ถ้าคุณจำอีกในรูปแบบหนึ่งที่ความรักนี้เป็นความรักที่ดี และมันเป็นความรักที่ทำให้คุณน่ะผ่านอุปสรรคมาได้ตลอด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จงให้ความรักนั้นกับตัวเอง นะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยคุณทำเพื่อทำให้กับตัวเองเพราะว่ามีแค่ตัวคุณเองเท่านั้นที่จะอยู่กับตัวคุณเองตลอดไปแต่คนอื่นนะคะไม่ว่าคุณจะรักมากแค่ไหนก็แล้วแต่มันจะต้องมีการจากลาเกิดขึ้นไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายมันจะต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของธรรมชาติที่ทุกคนจะต้องพบเจอเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า ยังไงอะไม่ว่าคุณจะชอบไม่ชอบรู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีอะค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องพบเจอเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเมื่อคุณพบเจอแล้วอะคุณจะทำยังไงกับมันนะคะอันนั้นอะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะในการเดินต่อในชีวิตของคุณถ้าคุณเจอแล้วคุณนำความสุขไปเป็นความเศร้านะคะนำความสุขไปเป็นความเศร้าคุณน่ะอาจจะต้องจมอยู่กับความเศร้านั้นตลอดไปเพราะไม่ว่าใครก็ตามนะคะที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คุณจะมองไม่เห็นความดีของเขาเลย เพราะว่า คุณปิดกั้นตัวเอง คุณเริ่มปิดกั้นตัวเองแล้วเพราะคุณสูญเสียความเป็นครอบครัวไปแล้วแล้วคุณคิดว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้แต่ในความเป็นจริงนะคะอะไรที่สูญเสียไปแล้วมันจะมีสิ่งใหม่มาทดแทนเสมอไม่ว่าสิ่งที่มาทดแทนจะดีกว่าหรือไม่ดีนะคะมันอยู่ที่ว่าตัวตนของคุณนะคะดึงดูดสิ่งไหนเข้ามาและเป็นสิ่งไหนนะคะถ้าคุณเป็นสิ่งที่ดีคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาถ้าตัวคุณอยู่ในพลังงานที่ดีคุณก็จะดึงดูดคนที่ดีเข้ามาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวคุณนะคะรู้สึกด้อยค่ารู้สึกไม่มีค่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีพลังงานหรือไม่ดีพอที่จะมีความรักที่ดีนะคะคุณก็จะดึงดูดสถานการณ์เหล่านั้นแล้วก็คนเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีค่ามากพอที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะแล้วคุณสามารถที่จะเป็นพลังงานที่ดีนั้นได้อะ คุณก็จะสามารถที่จะดึงดูดคนแบบ ที่คุณเป็นเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ กฎของแรงดึงดูดนะคะก็คือคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะคะและอีกในกฎหนึ่งนะคะเป็นกฎของผู้ที่มีหน้าที่ย้ำนะคะผู้ที่มีหน้าที่เท่านั้นนะจะต้องเรียนรู้นะคะในความแตกต่างหรือคนที่จะต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ คุณจะดึงดูดคนที่แตกต่างกับคุณเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้บางอย่างจากคนคนนั้นนะคะและคนคนนั้นก็จำเป็นที่จะต้องได้เรียนรู้อะไรบางอย่างสำหรับคุณเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันไม่ได้หมายความว่า คน คนตรงหน้าคุณอะสะท้อนความเป็นคุณเสมอไปหรือว่าสะท้อนสิ่งที่คุณกลัวหรือสะท้อนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณแต่คนคนนี้ นะคะที่เข้ามาในชีวิตคุณอะทุกๆคนอะเขามีบทเรียนที่คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และปล่อยผ่าน และเข้าใจ นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยคุณจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็ชดใช้ในสิ่งที่ผิดพลาดไป อันนี้คือเป็นพื้นฐานเลยนะคะแล้วก็มีอีกนะคะ ต่างคนต่างทำต่างคนต่างเกิดมามีหน้าที่ของตนมีเส้นทางของตนที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ก้าวไปเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่สามารถที่จะเอา บทเรียนของคุณไปเปรียบเทียบกับชีวิตของใครได้ต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแล้วก็อย่าเอาใครมาเปรียบเทียบกับตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะเกิดจากความแตกต่างเพราะฉะนั้นแล้ว ในความแตกต่างกันน่ะมันไม่สามารถที่จะมีอะไรมาวัดมาเทียบกันได้อยู่แล้วว่าอะไรดีกว่าอะไรดีที่สุด เพราะต่างคนต่าง มีเป้าหมายและมีสิ่งที่ดีที่สุดมีความเหมาะสม ไม่เหมือนกันนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณ นะคะนั่นก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe มากๆเลยนะคะถ้าใครอยากจะระบายอะไรนะคะอยากจะพูดหรือแสดงความคิดเห็นอะไรนะคะก็สามารถทำได้เลยนะคะโดยที่ไม่มีการตัดสินกันนะคะนั่นจะไม่ตัดสินใครเนาะเพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะนั่นขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย